ลองดูครับ น่ามีปลาหลบอยู่ตามชายหญ้านะ วิ่งไปไหน โอ้ยปลา ไซส์ดีมาก ทะลุทะลุ โอ้โห ปลาตรงนี้ไซส์ดีมากเลยครับคลองหลอดนะครับ ข้างทาง ดูครับ โอ้โหอ้วนเลย ตัวนี้ โอ้ยเลือดออก รอดไหมเนี่ย โอ้ยทะลุทะลุทะลุ นะครับ มิดคอไปเลยครับอาจจะไม่เห็นเป็นกบยาง S2 นะครับเนี่ยสีเขียว อาจจะเห็นอยู่ ก็คือพยายามตีให้เนียนๆเลยครับก็ถ้าเจอแบบนี้ก็เดาว่าปลาซุกอยู่ตามหญ้านะครับเมื่อกี้ก็ตามออกมาจากชายหญ้านะครับเห็นแล้วดันน้ำตามมา ตบ เรียบร้อย คือรถคันส่งให้แล้วก็สายกำลังวิ่งนะครับ บิดสวน กอสายเกือบถึงแล้วก็บิดสวน อยู่ครับ โอเค วันนี้มันครึ้มเลยครับ อากาศค่อนข้างดีเลย ของหลอดเล็กๆก็อย่าไปมองข้ามนะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าปลามันมาจากไหนได้บ้าง บางทีแบบ ตีสุ่มสี่สุ่มห้ามีน้ำตรงไหนตีหมดมันก็เหนื่อยเปล่าครับก็ต้องอ่านหมายให้ขาด เอาเป็นการแนะนำ สำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่ามือโปรก็ ปล่อยผ่านเลยครับ โอเค เดี๋ยวลองลุยกันต่อครับ ขยับไปเรื่อยผมจะขยับไปเรื่อยจนไปถึงสุดริมสุดนั้นเลยครับ โอเคครับ S2 กับปลาช่อนไซส์นี้ครับผม สวยๆอ้วนๆเลือดสาดกันเลยทีเดียว สี่โลดเอาเลยครับหน้าประตูน้ำ โดดนึกว่าจะหลุดซะแล้ว ดันน้ำนูนมาเลยนะ มีโดดนึกว่าจะหลุดซะแล้ว ก็ค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่านะครับหมายแบบเนี้ย แต่ผมชอบมากเลยหมายมันเป็นตะไคร่น้ำนะครับ ก็คือปลาจะไม่ค่อยระแวงครับ หมายอย่างเงี้ย โดดนึกว่าหลุดไปแล้ว นะครับ ไซส์ก็พอได้เลยนะครับ มันอ้วนกัดเป็นกบยาง S2 นะครับ บายนานัทโครชา สีส้มครับ ส้มทอง โอเคปลาช่อนไซส์นี้ ได้เรื่องเหมือนเดิมครับ ค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่ามีเสียงใบเคาะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อยๆแล้วผมอาศัยว่าตีเข้าไปในร่มนะครับ เพราะช่วงนี้มันแดด ก็ได้เรื่องครับเดี๋ยวลองใหม่ ที่เดิมนี่แหละ S ทู สื่อรถ